ราศีไหนครับหมอเชอครับที่จะมีข่าวดีเรื่องงาน
ข่าวดีเรื่องงาน อันนี้เราคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เราเลือกมาแล้ว 12 ราศีนะคะ
อื
เดี๋ยวมาดูกันซิว่าราศีไหนที่จะมีข่าวดีเรื่องงาน
ม ครับ อ่า
มีแล้วนะ มีมาแล้วนะคะ
ครับ เดี๋ยวให้หมอเชอเปิดไพ่ อันนี้หมอเชอใช้ไพ่อะไรนะฮะ
โอเค เป็นไพ่ยิปซีค่ะ
ครับผมไพ่ยิปซี
ทั้ง 12 ราศีนะคะ
ครับผม
ราศีแรกที่เด่นมากนะคะ ที่จะเขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่นะคะในเรื่องของการงานมีข่าวดีเรื่องงานได้รับความสำเร็จเรื่องงานนะคะคือราศีกุมค่ะ
อืม ครับ ราศีกุมนะฮะ
ราศีกุมได้ไพ่1ไม้เท้า นะคะ1ไม้เท้าคือการเริ่มอะไรใหม่ๆ
ครับ
ใครที่ตกงานอยู่
อืม
รองานอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ ก็จะมีช่องทาง
ครับ
ใครที่รอตำแหน่งนะคะ ก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ราศีกุมถือว่าโชคดีในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงนี้ และราศีต่อมาที่จะมีการขยับขยายปรับเปลี่ยนนะคะ หรือมีข่าวดีเรื่องงานคือราศีเมษค่ะ ราศีเมษได้ไพ่อัศวินนะคะ อัศวินถือไม้เท้าเห็นไหมคะ ก้าวไปข้างหน้าเลยนะคะ
ครับผม
ก็คือเรื่องของการก้าวหน้าพัฒนา เพราะฉะนั้นราศีเมษจะเตรียมรับข่าวดีในเรื่องของการงาน จะมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น งานที่ติดขัดมีปัญหาจะผ่านฉลุยดู
เยี่ยมเลยครับดีใจกับชาวราศีเมษด้วย
นะคะ คุณต้นราศีอะไรคะ นะคะ แล้วก็อีกราศีหนึ่งนะคะ
<laughs>
ก็คือราศีพิจิกค่ะ
ครับ
ราศีพิจิกได้ไพ่2ไม้เท้านะคะ ไพ่2ไม้เท้าบอกถึงเรื่องโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ
อ
งานสื่อสารออนไลน์
ืม
งานโซเชียลนะคะ หรืองาน ขนส่งนำเข้าส่งออก
ครับผม ครับ
คุณจะมีข่าวดีทางด้านนี้
อื ม
คนที่ทำงานที่เป็นลักษณะของการที่แบบรอแล้วรอเล่าไม่ขยับไปไหนสักทีนะคะ
ครับ
คนเกิดราศีพิจิกจะมีโอกาสก้าวหน้าและปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ
อือหือ
ดีมากนะคะ
มี3 ราศีใช่ไหมฮะ
3 ราศีที่เด่นๆนะคะ
สามเนี่ย มีราศีกุม
ใช่ราศีกุมราศีเมษและราศีพิจิกค่ะ
ราศีเมษ และก็ราศีพิจิกนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ3 ราศีนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เตรียมดวงของคุณให้พร้อม True ID ร่วมกับแอปพลิเคชันดวง 360 มอบความสุขส่งท้ายปี ไลฟ์สดดูดวงฟรี 9 วัน กับสุดยอดนักพยากรณ์ชื่อดัง ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย กับแคมเปญเช็คดวง 360 องศา ดวงเด่น ดวงดัง ปังก่อนใคร ติดตามรับชมรายการได้ทางช่อง ID Station บนแอปพลิเคชัน True ID Facebook True ID และดวง 360 ทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาเริ่ม 22 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป